มาอยู่ คิดฮอดอยู่ มีอ้ายผู้เดียวก็ต้องมาแหล้วเนาะ
ไม่คิดว่าชาตินี้จะมีโอกาสได้เจอเนาะ
ใส่ นี่นะนอนได้อยู่บ่เมื่อคืน <laughs> มาอยู่ คิดฮอดอยู่ มีอ้ายผู้เดียวก็ต้องมาแหล้วเนาะ
นอนไม่หลับเลยอ่ะ
นอนไม่หลับเลย
ไม่หลับเลยอะ
ดูเมื่อคืนนั้นเขาก็นอนไม่หลับ
รอคอย
รอคอย
นับวันนับคืน
น้องจะมารอคอยก่อน
เหรอแล้วน้องมาแล้วทำไมดูนิ่งจังเลยอะ
เขินไงกำลังเขิน
เขินเหรอ
ตามมาจำได้ปะ
สิ่งที่ลุงดอนมอบให้เราในวันนี้ไม่มีอะไรไปมากกว่ารอยยิ้มและเสียงหัวเราะที่ไร้ซึ่งความกังวล ไม่ว่าคำตอบข้างหน้าจะสมหวังหรือไม่สมหวัง ลุงดอนยังคงยิ้มให้ทุกคนด้วยความจริงใจเสมอ และวันนี้อีเต้ยสัมผัสได้เลยว่า รอยยิ้มเหล่านี้คือความสุขที่ออกมาจากก้นบึ้งของหัวใจจริงๆค่ะ